Socialcam วันนี้มาเที่ยวยูบา อุดรอีกแล้วอ่ะ ยูบาขอนแก่นมาเที่ยวยูบาขอนแก่นมากับก้อยสองคนนะ ตอนแรกว่าวันนี้จะเที่ยวสารคาม แต่ว่าคือว่าตอนแรกว่าจะมาเที่ยวสารคามใช่ปะ ก็เลยเปลี่ยนใจมาเที่ยวที่ขอนแก่นแทนแต่งตัวเบาๆ เบาๆกว่าจะแบบไม่ได้ตั้งใจมาไม่มีเสื้อผ้าไปเดินตลาดไอ้นี่มาได้ไอ้นี่มา พวงกุญแจ DK Skin เท่าไหร่อันนี้นะ ก็ไอ้นี่กี่บาท180 180 บาทใช่ปะ180 บาทอันเนี้ย น่ารักดีแล้วก็ได้ ไม่รู้อ่ะให้เขาสลับสีให้เองมันได้แบบเนี้ยจะให้ดูสาวๆขอนแก่นนะ โอเคปะวันนี้เขาก็ก้อยก็มาเบาๆไม่ได้อะไรมากมายเลย เก็บกุญแจก่อนเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ทริปนี้เป็นทริปเที่ยวทริปสุดท้ายแล้วจ้า อีก้อย คือแบบเลย วันนี้ไม่ได้เมานะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้กินเหล้า วันนี้แก้วกับก้อยกินโค้กเห็นปะสภาพแบบ ไม่ได้มีใครเมาเลยแต่เพราะว่าแต่ละคนกินโค้กก้อยก็ไม่เมาแก้วก็ไม่เมาแบบมานั่งกินโค้กกัน เดี๋ยวก็กลับแล้วแหละ
โอ้สามหัวอยู่เลย
ที่เลิกกินโค้กกัน กินโค้กจริงๆเลิกกินเหล้าแล้วไม่ได้กินเหล้าแล้ว ก็เปิดโค้กไปกับน้ำเปล่านะจ๊ะเบาๆก็กินน้ำเปล่าก็กินโค้ก ผู้หญิงสวยอะเดี๋ยวให้ดู สวยปะ เอ้ สาวขอนแก่นสวยไหมอะ อยากกลับบ้านนอนแล้วอ่ะ จะบอกว่าผู้ชายขอนแก่นเป๊ะว่ะเป๊ะเวอร์ ผู้ชายขอนแก่นมีแต่คนหล่อๆแต่ว่าเป็นเกย์ <laughs> อดกินเลยกู อดกินเลยกู ดูแต่ละนาง ดูแต่ละนาง ให้ดูนางชุดแดง
ขนาดเป็นผู้หญิงยัง อยากเบิ่งเขาเลย
ไอ้ที่แก้วกับก้อยอ่ะดูดิแก้วกับก้อยอ่ะ ดูคนอื่นเขาถ่ายรูปกัน เห็นปะ เห็นปะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนบ๊ายบาย